ค่ะพามาชมผักอีเลิศหรือใบชะพูแล้วค่ะเด้อผักอีเลิศหรือใบชะพู งามปานหยังเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เก็บกินค่ะ มันได้ปลูกได้ขั้นติดแล้วเขาก็งามค่ะแต่ท่านปลูกแล้วบ้าน ปลูกแล้วบ่หั่นอันนั้น ก็ปลูกยากคือเก่าแล้วค่ะเด้อ เอ่อ ขั้นปลูกขั้นปลูกติดแล้วเขาสิติดเขาสิแพร่หลายหลายขยายออกขยายออกเนาะค่ะเนาะ ค่ะสิว่าปลูกง่ายก็ง่ายสิว่าปลูกยากก็ยาก ขั้นปลูกก็ต้องปลูกเอ่อ ช่วงหน้าฝนช่วงหยังเนาะปลูกช่วงหน้าแล้งก็ย่าน ติดคือกันค่ะยายใสก็ปลูกหลายปีแล้วแต่ปลูกสองสามรอบค่อยสิได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศบรรยากาศ สวน ข้างบ้านยายใสเนาะค่ะเนาะปลูกผักอีเลิศ ใบชะพูไว้ประกอบอาหาร ใส่ผัดเผ็ดใส่ออมหอย ใส่หยังอีกล่ะเอาไว้กินกับ มีกะทิเอาไว้กินกับอ่าแล้วแต่สิประกอบอาหารชนิดใดเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ผู้มัก อ่าแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะกินกับลาบเป็ด กินอันใดก็ได้อันใดเด้อแล้วแต่ไผมักเนาะค่ะเนาะผักอีเลิศผักอีเลิศ หรือใบชะพูค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามให้ความกำลังใจยายใส ชาแนล ตลอดมา ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ